สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing อยู่กับปอมชาริดาพรหมโยธีค่ะ เวียดนามกำลังเดินหน้าปฏิรูประดับปฏิวัติที่สุดในประวัติศาสตร์การบริหารของประเทศ หลังจากที่มีการประกาศลดโครงสร้างการปกครองในแนวทางใหม่ โดยมีเป้าหมายลดจำนวนจังหวัด และก็เทศบาลลงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดขนาดราชการลงประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบุคลากร หรือว่าประมาณ หนึ่งแสน จนถึง สองแสนห้าหมื่น ตำแหน่ง และคาดว่าจะประหยัดงบประมาณในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันสามสิบ ประมาณ ห้าพัน จนถึง เจ็ดพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หวังเพิ่มประสิทธิภาพของภาคราชการขึ้นอีกราว สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังเปลี่ยนโครงสร้างค่ะ ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงนโยบายโดยเหมยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อจะเปลี่ยนจากการวางแผนจากส่วนกลางไปสู่ระบบเศรษฐกิจแบบตลาด และเปิดประเทศมากขึ้น คำว่าโดยเหมยในภาษาเวียดนาม หมายถึงการปรับปรุงหรือว่าการฟื้นฟู เวียดนามได้พลิกเศรษฐกิจจากระบบรวมศูนย์เข้าไปสู่ตลาดเสรีอย่างเต็มตัวค่ะ ผลจากนโยบายนี้แสดงผ่านตัวเลขชัดเจน เช่น ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ เศรษฐกิจเวียดนามเติบโตเฉลี่ยราว หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า รายงานล่าสุดจากสำนักงานสถิติแห่งชาติเวียดนามเผยว่า จี ดี พี นั้นเติบโตถึง หกจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ โดยมีภาคอุตสาหกรรมและการก่อสร้างนั้นเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ภาคการบริการทำให้เพิ่มมูลค่าเข้าระบบถึง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และทางด้านของ World Bank คาดว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะเติบโตถึง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากการเพิ่มขึ้นของความไม่แน่นอนของนโยบายการค้า ก่อนที่จะปรับเพิ่มขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก ที่ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากรายงาน Top Manufacturing Sectors in Vietnam in สองพันยี่สิบห้า ระบุว่าภาคการผลิตโดยเฉพาะด้านอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้ามีการเติบโตเฉลี่ยกว่า เก้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกค่ะ ปัจจุบันเวียดนามเป็นฐานผลิตหลักสำหรับ Adidas Apple Intel Samsung และก็ยังมีอื่นๆอีกมากค่ะ ซึ่งตรงนี้ส่งผลให้มูลค่าส่งออกในบางไตรมาสทะลุ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ แต่คงจะจำกันได้เมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา ทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้ประกาศ Liberation Day Tariffs ซึ่งเก็บภาษีสูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็ทันทีเลยค่ะ ทำให้บริษัทส่งออกกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประสบแรงกดดัน ลดการคาดการณ์มูลค่าส่งออกลงในช่วงครึ่งปีแรกราว แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้รัฐบาลเวียดนามนั้นก็ต้องหาวิธีปรับโครงสร้างเพื่อให้เศรษฐกิจของเวียดนามยังเดินหน้าต่อไปให้ได้ค่ะ หนึ่งในวิธีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเพื่อดันเศรษฐกิจโตนะคะก็คือการปฏิรูประบบราชการ รัฐบาลเริ่มออกมาตรการปรับปรุงในหลายแนวทางค่ะ อย่างอันแรกนะคะ เมื่อกุมภาพันธ์ปีนี้ ลดจำนวนกระทรวงและหน่วยงานรัฐจาก สามสิบ หน่วยเหลือ ยี่สิบสอง หน่วย ก็คือลดลงไปประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยการรวมกระทรวงวางแผนและการลงทุนกับกระทรวงการคลัง ผสานกระทรวงขนส่งเข้ากับก่อสร้าง พร้อมรวมหน่วยงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกับเกษตรกรรมค่ะและตอนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า ก็ได้มีการควบรวม หกสิบสาม จังหวัดให้เหลือ สามสิบสี่ จังหวัด และ หก เทศบาลใหญ่ โดยยกเลิกระบบระดับอำเภอค่ะ การปรับโครงสร้างนี้คาดว่าจะลดขั้นตอนบริหารลงได้ราว สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการลดจำนวนข้าราชการ ลดบุคลากรในราชการประมาณ หนึ่งแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น ตำแหน่ง ซึ่งคิดเป็นการลดภาระงบประมาณ และก็ลดความซ้ำซ้อนในระบบประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลคาดว่ามาตรการเหล่านี้จะช่วยประหยัดงบประมาณภาครัฐไปได้ประมาณ ห้าพัน จนถึง เจ็ดพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันสามสิบ ค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ การยกเลิกระดับอำเภอช่วยให้การบริหารในพื้นที่กระชับ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็คาดว่าจะลดขั้นตอนการอนุมัติ และเวลารอคอยลง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อย่างไรก็ตามการปฏิรูปนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ว่าเป็นผลสืบเนื่องจากแคมเปญปราบคอร์รัปชันหรือว่า Blazing Furnace ก็คือเตาหลอมที่ลุกโชนที่เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ตั้งแต่เริ่มแคมเปญนะคะก็มีการจับกุมเจ้าหน้าที่ระดับสูง รวมถึงประธานาธิบดี สอง คน รองนายกรัฐมนตรีอีก สาม คน แล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับจังหวัดกว่า สองพันห้าร้อย คนเลยค่ะ ผลของการปราบปรามได้ช่วยลดระดับการทุจริตในระบบราชการได้ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเกณฑ์สถิติในอดีตค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อพลเอกพิเศษโตเลิมขึ้นเป็นเลขาธิการพรรคเขาบอกว่าถ้าเกิดต้องการให้รัฐมีร่างกายที่แข็งแรง ก็ต้องใช้ยาขมในการกำจัดทุจริตค่ะ ในเวทีระหว่างประเทศ แรงกดดันจากนโยบายภาษีสูง ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ ภาษีที่ถูกกำหนดสูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก Liberation Day Tariffs ส่งผลกระทบให้มูลค่าส่งออกลดลง แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงแรก รัฐบาลก็เริ่มเจรจาปรับลดอัตราภาษีลงในระดับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดผลกระทบเชิงลบ พร้อมคาดการณ์ว่าการเจรจานี้จะช่วยกระตุ้นมูลค่าการส่งออกให้เพิ่มขึ้นอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะกลางนอกจากนี้รัฐบาลคาดว่าโครงสร้างภาคราชการที่ลดขั้นตอนการบริหารจะช่วยปลดล็อกงบประมาณที่เคยใช้ในระบบราชการกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนำไปลงทุนในระบบนวัตกรรมและก็เสริมสร้างภาคเอกชนค่ะ แน่นอนว่าการลดตำแหน่งแล้วก็ปรับโครงสร้างในระดับล่างนั้นอาจส่งผลให้เกิดความล่าช้าในการบริการในช่วงเปลี่ยนผ่านได้ ถึงแม้จะคาดการณ์ว่าในช่วงแรกอาจจะชะลอตัวได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อระบบใหม่เริ่มเข้าที่ระบบก็จะปรับปรุงประสิทธิภาพได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาว สรุปแล้วการปรับเปลี่ยนครั้งนี้เป็นการเดินหมากครั้งใหญ่ของเวียดนาม ทั้งลดขนาดราชการลงประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ประหยัดงบประมาณในระดับ ห้าพัน จนถึง เจ็ดพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เสริมสร้างความแข็งแกร่งของระบบราชการที่คาดว่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันค่ะ เศรษฐกิจก็มีสถิติชัดเจนนะคะ เมื่อไตรมาสแรกของปีนี้ จี ดี พี ของเวียดนามเพิ่มขึ้น หกจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับภาคส่วนผลิตและก็บริการที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพเติบโตอย่างต่อเนื่อง แม้จะเจอกับแรงกดดันจากนโยบายภาษีสหรัฐที่สูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่เวียดนามก็เตรียมตอบโต้อย่างชาญฉลาด โดยลดภาษีลงเหลือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อส่งเสริมการค้าและการลงทุนในระยะกลาง ด้านนัยยะทางการเมือง นี่คือการปรับเปลี่ยนเพื่อการกระชับอำนาจผู้บริหารก่อนช่วงการเลือกตั้งพรรคในปี สองพันยี่สิบหก ส่วนด้านเศรษฐกิจก็คือการลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพ และเร่งเสริมฐานผลิตในประเทศ ความเสี่ยงระยะเปลี่ยนผ่าน อาจจะมีการชะลอตัวของบริการ แต่ว่าในระยะยาวจะทำให้ระบบดังกล่าวแข็งแกร่ง และคล่องตัวมากขึ้น ทั้งหมดนี้คือการเดินหมากครั้งใหญ่ของเวียดนาม จะสำเร็จหรือไม่ ปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีที่ตัดสินค่ะ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ในด้านล่างนี้เลยนะคะ คิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับปอมด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ปอมชลิดาพรหมโยธีและ Good Sharing ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ